ตอนนี้เรากำลังทำอะไรอยู่ครับเต้ย
เห็นฉากครับ
ครับฉากนะครับสวยงามนะครับ นะครับ กัปตันครับ
ครับผม
ฉากนี้จะเสร็จเมื่อไหร่ครับ
เร็วๆนี้ครับ coming soon
ครับ
แต่เอาที่จริงนะ ถ้าเกิดเราพอแล้วมันก็มันก็พร้อมจะเสร็จได้นะ
แต่เราใส่พลังเข้าไปใช่ไหมครับ
แต่เรา แต่เรารู้สึกว่ามันยังต้องอีกหน่อยนะครับ อีกรู้สึกว่าอีกเยอะเลย
นี่ครับเราให้ดูเป็นขาวดำไว้ก่อนนะครับ
เลย
รอดูของจริงตอนงานเสร็จนะครับ
ปล่อย teaser ไป
ครับบอมทำอะไรครับ
อ๋อปั้นอยู่ครับ
มึงขโมยซีนกูมากเลย
กำลังปั้นหุ่นแบบอยู่ครับ
นี่เหรอครับ
บอมปั้นอยู่
นี่คือหุ่นนะครับ
ใช่ครับ
อืม
นี่นะครับ
รายละเอียดนะครับยิบนะครับ
พ็อปปืนนะครับ
มีปืนด้วยครับเนี่ย
ปืนจิ๋ว
โอ้โห
นี่ครับ ขนาดเล็กมาก
โอ้เหมือนปืนพีเดเตอร์เลยครับ
<laughs> นี่นะครับชุดพ็อปของคุณริก แต่ว่ายังไม่มีเจ็ตแพ็ค
นะครับ
สวยมากครับ
สวยครับ
แล้วยังมีปืนขนาดใหญ่
อืมปืนยาวนะครับ
ใหญ่ยาวด้วยครับ
ใหญ่ยาวครับ
โอ้ยเจ็บคอเลย
วันนี้เป็นวันที่ ยาวนานนะครับเป็นการทำฉาก
ยาวนานครับ
เหลือเวลาอีกกี่วันครับคุณบอม
อีก หนึ่งสองสาม สี่ห้าหกเจ็ดเจ็ดวันป่ะ
อีกเจ็ดวันนะครับ
อีกเจ็ดวัน
เราได้แค่นี้ครับ
ทำไมพูดเป็นเสียงอ่อยอย่างนั้น
เออนี่ครับเรามีต้นไม้แล้วครับนี่ครับขึ้นมาแล้วหนึ่งต้นนะครับ
เอาไว้ให้นกแก้วเกาะนะครับ
ต้นไม้นกแก้วเกาะนะครับของจริงไหม นะครับ สวยงามนะครับ ส่วนที่เหลือๆนี่คือยังไม่ขึ้นเลยนะครับ แหว่งครับโดนหนูแทะ ก็ขอจบเมโมนี้ไปก่อนนะครับ ด้วยเสียงกลองของคุณแตงนะครับ